أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับก็เจอกับครูอีกครั้งนะครับวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เรามาเรียน ต่อกันเลยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่8นะครับนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดหน้า137นะครับ หน้า137นะครับ การเล่นกีฬาพื้นฐานนะครับ เรามาดูเนื้อหาเลยนะครับ กีฬาก็เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับเมื่อมีเวลาว่าง เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกีฬาสามารถแบ่งตามจำนวนผู้เล่นได้ดังนี้นะครับ1นะครับ กีฬาประเภทบุคคลนะครับ คือกีฬาที่ใช้ความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนในการแข่งขันเช่นกรีฑา นี่คือวิ่งนะครับวิ่งพวกนี้ วิ่งขว้างจักรทุ่มน้ำหนักพวกนี้ มวยว่ายน้ำเทเบิลเทนนิส มีประเภทเดียวนะครับมีประเภทบุคคล แล้วแต่ว่าใครถนัดอันไหนนะครับ อันที่สองนะครับกีฬาประเภทคู่กีฬามีผู้เล่นในแต่ละทีมจำนวน2คนนะครับ ร่วมกันเล่น หรือแข่งขันกับฝ่ายตรงข้าม ที่มีจำนวนเท่ากันเช่นแบดมินตันเทนนิสเทเบิลเทนนิสพวกนี้นะครับ เรามาดูประเภทที่3ก็กีฬาประเภททีม คือกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถของผู้เล่น มากกว่า2คนขึ้นไปนะครับร่วมกันเล่นหรือแข่งขันเช่นฟุตบอลบาสเกตบอล วอลเลย์บอลและก็แชร์บอลแฮนด์บอล ตะกร้ออะไรพวกนี้เราเรียกประเภททีมนะครับ นอกจากนี้กีฬาแต่ละชนิดจะมีการใช้อุปกรณ์แตกต่างกันนะถ้าแบ่งประเภทกีฬาตามอุปกรณ์แบ่งได้เป็น2ประเภทก็มีกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบในการเล่นหรือแข่งขันเช่น วิ่ง กระโดดไกล ว่ายน้ำ มวย ยูโดนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นนะครับมีตัวเปล่าๆก็ ใส่ชุดก็ไปเล่นได้เลยนะครับ กีฬาพวกนี้ กีฬาประเภทที่2คือกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบในการเล่นหรือแข่งขันเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเปตองเทนนิสตะกร้อแชร์บอลแฮนด์บอลพวกนี้นะครับต้องใช้อุปกรณ์นะครับ กีฬาพื้นฐานที่เหมาะสำหรับวัย และฝึกเล่นก็มีดังนี้ครับ กีฬาพื้นฐานที่เราจะเรียนในเนื้อหานี้ก็มีอันแรกก็คือ ห่วงข้ามตาข่าย ห่วงกลมๆนะครับเป็นห่วงยางนะครับ นักเรียน อาจจะเคยเล่นนะครับ ห่วงข้ามตาข่ายเป็นกีฬาที่เล่นได้ทั้งประเภทบุคคลและประเภทคู่ที่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ของระบบประสาทมือและตา มีวิธีการเล่นกติกาอย่างนี้นะครับดูคร่าวๆนะครับดูผ่านๆเล่นห่วงข้ามตาข่ายมีผู้เล่น2ฝ่ายฝ่ายละไม่เกิน2คนนะครับคนเดียวก็ได้นะครับ ฝ่ายละคนโยนข้ามไปข้ามมานะครับ กติกาก็มีผู้เล่นจะต้องจับห่วงยางมือเดียวหรือใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจับก็ได้ ส่ง และส่งฝ่ายส่งห้ามส่งห่วงยางเหนือไหล่ นะครับขณะส่งห่วงยาง คือส่ง ไม่ยกขึ้นบนหัวแล้วก็ขว้างแบบนี้แบบขว้างนะครับแบบนี้ไม่ได้ผิดกติกานะครับให้ ใต้ไหล่ลงมานะครับเวลาส่งมือจะอยู่ใต้ไหล่ลงมา ในการส่งโต้กันผู้เล่นจะต้องส่งห่วงยางหลังจากที่ตนได้จับห่วงยางแล้วเท่านั้นผู้เล่นต้องส่งห่วงยางให้ข้ามบนตาข่าย ห้ามส่งอ้อมหรือข้ามหรือ ห้ามส่งอ้อมไปข้างเสานะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับผู้เล่น เด็ดกันแบบเดินในสนาม ผลการแข่งขันฝ่ายใดได้15คะแนนก่อนก็ฝ่ายชนะนะครับ แต่หาก ในเกมนั้นได้14เท่ากันต้องดิวไปให้ห่างกัน2แต้มนะครับ ผู้ชนะฝ่ายที่ชนะได้2ใน3เกมนะครับ ใครได้3เกมก่อนถือว่าชนะ อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างห่วงยางตาข่าย ทักษะที่ใช้ในการเล่น เนี่ยนะทักษะมี4วิธีด้วยกันในการส่งห่วงครับส่งห่วงแบบตั้งเนี่ยดูในรูปเลยนะครับ จะขนานกับพื้นลวงจะขนานกับพื้นนะครับตั้งฉากกับพื้นตั้งฉากกับพื้น ที่2ส่งห่วงแบนคือ เมื่อกี้ตั้งนี่แบนเนี่ย การส่งห่วงยางที่มีลักษณะของห่วงยางจะอยู่ในแนวนอนขนานกับพื้นนะครับ ส่งแบบเอียง ห่วงยางทำมุมกับพื้นนะครับ ส่งแบบพริ้วนี่พลิกแพลงหน่อยครับ การรับห่วงยาง ให้กาง นิ้วหัวแม่มือออกนิ้วอื่นติดกัน แต่รับห่วงยางก็รับธรรมดานะครับการรับจับครับ ถ้าห่วงยางลอยมาต่ำให้หงายฝ่ามือรับ ถ้า ห่วงยางลอยมาลักษณะพลิ้วให้กางมือออก เมื่อห่วงยางกระทบกับมือให้ขยุ่มกำเลยครับ กีฬาประเภทที่2ก็แชร์บอลนะครับ นักเรียนก็เคยเล่นกันโดยเฉพาะผู้หญิง เป็นกีฬาประเภททีมนะครับที่เป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับนี่จำให้ดีนะครับแชร์บอลเป็นพื้นฐานของกีฬาอะไรนะ เป็นกีฬา เป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ และฝึกให้เป็นคนมีน้ำใจนักกีฬา อุปกรณ์ก็ การเล่นและสนามนะอุปกรณ์ในการลูกบอล ตะกร้าและก็เก้าอี้สำหรับยืนนะครับ สนามความกว้างเป็นนักเรียนไม่ต้องจำนะครับ เส้นโทษถ้าจากจุดกึ่งกลางเส้นหลังเข้าไปในสนาม8 เมตรลากเข้าไป อันนี้ก็ไม่ต้อง เยอะนะครับเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเรามาดูกติกาการเล่นนะครับผู้เล่นจะต้องปฏิบัติตามกติกาโดยทั่วไปดังนี้นะครับห้ามใช้เท้าเล่นลูกบอลนะครับ แชร์บอลนี้ห้ามใช้เท้านะครับ แล้วก็2ห้ามเล่นด้วยความรุนแรง กระชากลากดึงเขาไม่ให้ถูกตัวนะครับเล่นแชร์บอลนี่ไม่ให้ถูกตัวนะ ข้อ3ให้ห้ามครอบครองเกิน3วินาที เมื่อเพื่อนส่งให้เราก็ต้องรีบส่งไม่จะจับเพลิน ไม่ยอมส่งถ้าเกิน3วินาทีต้องเปลี่ยนส่งทันที ข้อ4ห้ามเดินหรือวิ่งในขณะที่ลูกบอลอยู่ในมือไม่รับได้เราจะพาไปวิ่งเหมือนกับบาสเกตบอลนะไม่ได้ เหมือนกับบาสเกตบอลต้อง เมื่อรับบอลก็อยู่กับที่นะหามองเพื่อน ก็ส่งต่อให้เพื่อนนะ ข้อ5นะห้ามปัดลูกบอลที่อยู่ในมืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพื่อนถืออยู่เราก็ห้ามปัดนะครับห้ามปัดหรือไปนั้น ไม่ได้นะครับผิดกติกา ข้อ6ห้ามใช้มือเขี่ยลูกบอลไปตามพื้นเกิน1ครั้ง บอลไหลอยู่กับพื้นเราเขี่ยเหมือนกับ เลี้ยงลูกบอลอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ข้อ7ห้ามป้องกันประตูสัมผัสเก้าอี้ให้ห้ามผู้ที่ป้องกันประตูสัมผัสเก้าอี้ของผู้ถือตะกร้านะครับ ห้ามไปแตะเก้าอี้นะครับคนที่ป้องกันลูกบอลที่หน้าตะกร้านะครับ ข้อ8นะครับนี่นักเรียนถ้าได้มาเรียนนะครับเราก็จะให้ เนี่ยเล่น ปฏิบัตินะครับ ข้อ8นะครับห้ามเลี้ยง หรือทุ่มลูกบอลลงพื้นสนาม แล้วรับไว้อีก นี่ห้ามเลี้ยงคือคล้ายๆกับ บาสเกตบอลนะครับ ให้กระโดดไปกับพื้นตกไปนั้นก็รับแต่แบบนี้ไม่ได้นะครับผิดกติกานะครับลูกจะตกพื้นไม่ได้ ข้อ9นะครับห้ามส่งลูกบอลให้ผู้เล่นฝ่ายเดียวกันโดยที่มือของผู้ส่ง ยังจับลูกบอลอยู่ห้ามส่งมือต่อมือนะครับคือง่ายๆห้ามส่งมือต่อมือต้องโยนอย่างเดียวนะครับ มันจะจับแล้วไปเอายื่นไปให้เพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับคือต้องส่ง ต้องโยนอย่างเดียวนะครับห้ามส่งมือต่อมือ ข้อ10นะครับผู้ป้องกันตะกร้าเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้ป้องกันตะกร้าเพียงคนเดียว ที่มีสิทธิ์ เข้าไปในเขตผู้ป้องกันตะกร้านะครับ มันจะมีเขตนะครับเขตป้องกัน ของคนที่ป้องกัน ไม่ให้เพื่อนโยนในตะกร้านะมันจะมีเขตคนอื่นนอกจากคนที่ป้องกันคนอื่นจะเข้าไม่ได้นะครับ ผู้เล่นนะครับผู้เล่นมี2ฝ่ายฝ่ายละ12คนนะครับ เป็นผู้เล่นในสนาม7คนในสนามมีอยู่7คนนะสำรอง5รวมเป็น10ของนะครับ แต่ละฝ่ายจะมีผู้ถือตะกร้า1คนผู้เล่นในสนาม5คน นะครับ และผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ในเขตผู้ป้องกันตะกร้า1คนผู้ป้องกันตะกร้านี้สามารถออกมาร่วมเล่นในสนามได้นะครับ วิธีการเล่น ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทำการเสี่ยงเพื่อแลกแดนนะครับ โดยประจำที่ผู้เล่นฝ่ายละคน เริ่มเล่นโดยผู้ตัดสินโยนลูกบอลขึ้นระหว่างผู้เล่นทั้งสองฝ่ายที่อยู่ในวงกลมนะครับและผู้เล่นทั้งสองกระโดดปัดลูกบอล ให้ฝ่ายตรงข้ามรับให้ฝ่ายตนรับเพื่อไปโยนลูกบอล ลงตะกร้าฝ่ายตนเองนะครับเมื่อฝ่ายใดทำประตูได้ลูกบอลออก หรือทำลูกบอลออกเส้นหลังให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ส่งลูกบอลเข้ามาเล่นใหม่ ดูการนับคะแนนนะครับ ทำ ประตูที่ทำได้จากการโยนลูกบอลลงตะกร้าจะได้2คะแนนนะครับ แต่ถ้า ได้จากลูกโทษจะได้1คะแนน มีการยิงลูกโทษด้วยนะครับลูกโทษใน1คะแนนนะ ฝ่ายถ้าคะแนนได้มากกว่าในเวลาที่กำหนดนะครับจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เวลาในการแข่งขันครึ่งละ20นาทีนะครับแบ่งเป็น2ครึ่งนะครับ พัก5นาทีนะครับ และมีเวลาพิเศษนะครับแต่ละทีมขอเวลานอกได้ครึ่งละ2ครั้งครั้งละ1นาทีอันนี้นักเรียนไม่ต้องจำนะครับไม่ต้องลงลึก ทักษะดูทักษะนะครับนั่นแชร์บอลนะครับ ผู้เล่นคนฝึกทักษะดังนี้นะครับสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ จับคู่ฝึกรับส่งไป ดูส่งระดับต่างๆดังนี้กระโดดรับลูกบอลที่สูงกว่าศีรษะถอยหลังรับลูกบอลที่เลยไปข้างหลัง วิ่งเข้าไปรับลูกบอลที่มาไม่ถึงย่อเข่ารับลูกบอลที่ต่ำกว่าเข่าเนี่ยครับทักษะเนี่ยการรับส่งลูกบอล นี่ก็ทักษะก็มีการส่งลูกบอลสองมือระดับอก นี่เรา ไม่ได้ปฏิบัตินะครับเราเรียนออนไลน์อยู่ ส่งลูกบอลมือเดียวเหนือไหล่ นี่ก็ทำได้นะครับ ส่งลูกบอลสองมือเหนือศีรษะ อันนี้ลูกนี้ใช้กันมากนะครับ ใช้มือทั้งสองจับลูกบอลอยู่เหนือศีรษะกางข้อศอกเล็กน้อยตามตามองที่ผู้รับ หักข้อมือไปข้างหลังและสลัดไปข้างหน้าพร้อมกับก้าวเท้าไปหนึ่งออกไปข้างหน้าเลยครับ การส่งลูกบอลสองมือ นี่ก็ใช้เยอะแบบนี้นะครับท่านี้ ส่งลูกบอลกันบนพื้น การส่งลูกบอลกันบนพื้นเมื่อกี้นะ ที่เราเรียนว่าห้ามกระดอนพื้นคือคนที่ถือลูกบอลแล้วก็เลี้ยงไปคนเดียวนะครับ กระโดดพื้นนั้นไม่ได้นะครับแต่ถ้าส่งให้เพื่อนนี้ได้นะครับ อันส่งลูกบอลมือเดียวนี่ ทักษะ รับลูกบอลการรับสองมือ การยิงประตู จับลูกบอลด้วยมือที่ตนเองถนัด อีกมือหนึ่งช่วยประคองไว้งอเข่าเล็กน้อย ตามองไปที่ตะกร้าพร้อมกับยกลูกบอลขึ้นให้อยู่เหนือศีรษะและยืดตัวขึ้น <coughs> พร้อมกับผลักลูกบอลด้วยมือที่ถนัดไปยังตะกร้านะครับ โยนมือเดียวก็ได้สองมือก็ได้นะครับ ต่อไปกีฬาประเภทที่3ก็เป็นแฮนด์บอลนะครับก็เราก็ อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแฮนด์บอล ก็เล่นคล้ายๆกับลูกบอลเนี่ยแต่ใช้มือนะครับเป็นกีฬาประเภททีมที่ดัดแปลงมาจาก การเล่นฟุตบอลครับและบาสเกตบอล การเล่นกีฬาแฮนด์บอลผู้เล่นจะต้องมีความรวดเร็วนะครับว่องไวมีความสามารถพิเศษมีความสามารถทางกีฬาหลายๆอย่างผสมผสานกันนะครับ ซึ่งมีวิธีการเล่นและกติกาเล่นดังนี้ก็นักเรียนก็ผ่านๆไปนะไม่ต้องลงลึกนะครับ ผู้เล่น2ฝ่ายฝ่ายละ12คนลงสนามได้เกิน7คนก็เหมือนกันครับสำรอง5นะครับ มีผู้รักษาประตู1คน สนามลักษณะไม่ต้องลงลึกเยอะนะครับ ลูกบอลใช้ลูกแฮนด์บอลนะครับทำได้หนังทรงกลมมันจะมีลูกแฮนด์บอลลูกเล็กๆและก็ลูกฟุตบอลเบอร์4 การแข่งขันวิธีการเล่นแบ่งเป็น2ครึ่งครึ่งละ30นาทีเริ่มโดยผู้เล่น2ฝ่ายเสี่ยงเลือกแดนและเข้าไปประจำตำแหน่งต่างๆครับจากนั้นผู้เล่นฝ่าย ก็คล้ายๆกันกับบอลนะครับมีการเสี่ยงแดนก่อนนะครับแบ่ง2ครึ่งครึ่งละ30นาทีนะครับการได้ประตูนะครับจะได้ประตูต่อเมื่อลูกบอลผ่านเส้นประตูก็เหมือนกับฟุตบอลนะครับ ระหว่างสองโดยผู้เล่นฝ่ายที่ทำประตูไม่ทำผิดกติกานะครับถ้าฝ่ายใด ทำลูกบอลเข้าประตูตัวเองถือว่าฝ่ายตรงข้ามได้ประตูไปนะครับ กติกานะครับในการเล่นบอลห้าม ใช้ส่วนของร่างกายตั้งแต่ เข่าลงมาสัมผัสลูกบอลนะครับ ยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับสัมผัส สามารถใช้เท้าสกัดได้นะ ผู้เล่นนะครับห้าม ใช้ส่วนที่ต่ำกว่าเข่าแตะลูกบอลนะครับอันที่สองถือลูกบอลเคลื่อนที่ได้ไม่เกิน3ก้าว นี่วิ่งได้นะครับเมื่อกี้แชร์บอล อยู่กับที่เลยนะก้าวไม่ได้แต่นี้ แฮนด์บอลนี้ วิ่งได้นะครับแต่ไม่เกิน3ก้าวนะครับ3นะครับการครอบครองลูกบอลไม่เกิน3วินาทีเหมือนกันกับแชร์บอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการถือลูกบอลหรือจับลูกบอลไว้ขณะที่ลูกบอลอยู่ในสนาม4ห้ามแย่งหรือตีลูกบอลในขณะคู่ต่อสู้ถือลูกบอลก็คล้ายกับแชร์บอลนะครับ5สามารถเล่นลูกบอลขณะที่นั่งคุกเข่าหรือนอนอยู่กับพื้น6ห้ามผลักดันหรือชนคู่ต่อสู้7ห้ามเข้าในเขตประตูยกเว้นผู้รักษาประตูนะมันจะมีเขตประตูครึ่งวงกลมอยู่หน้าประตูนะครับ ผู้เล่นห้ามเข้าเขตในนี้นะครับห้ามเข้าในเขตผู้รักษายกเว้นผู้รักษาประตูนะ8การเลี้ยงหรือกระดอนนั้นผู้เล่นสามารถใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย ถูกลูกบอลและเลี้ยงลูกบอลไปบนพื้น เมื่อลูกบอลถูกผู้เล่นคนอื่นหรือเสาประตูผู้เล่นมีสิทธิ์ที่จะแตะหรือกระแทกลูกบอล และจับได้อีกครั้ง ทักษะดูครับการเล่นแฮนด์บอลนะครับ การรับส่งลูกบอลก็คล้ายๆกับแชร์บอลเมื่อกี้นะครับ ส่งลูกมือสองมือเหนือศีรษะเนี่ยก็ ลูกบอลกระดอนก็เหมือนกับแชร์บอลเมื่อกี้นะครับ ใช้มือเดียว ส่งเหนือศีรษะ ส่งลูกบอลสองมือข้างล่าง รับลูกบอลระดับหน้าอกการรับ ส่งลูกบอลเหนือศีรษะเหยียดแขน คล้ายๆกับ แชร์บอลนะครับ การเลี้ยงลูกบอล ถือว่ามีความสำคัญมากในการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะครับเพราะการเลี้ยงลูกบอลได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องจะทำให้การ เล่นแฮนด์บอลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การเลี้ยงลูกบอลสามารถสลับมือซ้ายขวาได้เลี้ยงลูกบอล ให้กางนิ้วออกทุกนิ้วก็กดลูกบอลส่งลูกสู่พื้นโดยใช้ข้อมือ และนิ้วมือทั้ง5นิ้วห้ามใช้ฝ่ามือตบลูกบอล เลี้ยงซิกแซก การยิงประตูนะครับมีความสำคัญมากนะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับ โดยใช้มือที่ถนัด ถือลูกบอลเหยียดเข้าข้างหลัง มืออีกข้างหนึ่งเหยียดไว้ข้างหน้าก้าวเท้าที่ตรงข้ามกับมือที่ถนัด ไปข้างหน้า ก้าวพร้อมกับขว้างลูกบอลไปข้างหน้าอย่างแรงนะครับ การวิ่งยิง ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดไปข้างหน้า เป็นก้าวที่หนึ่ง ก้าวเท้าที่ถนัดเป็นก้าวที่สอง อธิบายไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ เห็นภาพชัดๆนะแต่ถ้าได้ปฏิบัติเราจะได้เห็นชัดนะครับ ก้าวเท้าตามอีกเป็นก้าวที่สามแล้วก็เหวี่ยงแขนที่จับลูกบอลไปข้างหลังโน้มตัวไปข้างหน้าและขว้างลูกบอลออกไป กระโดดยิงก็คล้ายๆกันนะครับ การป้องกันประตูเป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตูซึ่งจะต้องเป็นผู้มีความคล่องแคล่วว่องไวมีความสามารถในการตัดสินใจและการรับลูกบอลโดย ผู้รักษาประตูจะต้องยืนในท่าเตรียมพร้อมก็คล้ายๆกับเล่นฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนะครับคล้ายกัน เดี๋ยวมาดูนะคุณค่าของการเล่นกีฬาก็มีอะไรบ้าง หนึ่งช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตสร้างเสริมความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายนะครับมีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยได้ง่าย 2สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะครับ 3ช่วยปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬานะครับรู้จักแพ้รู้จักชนะ และให้อภัยผู้อื่นที่ทำผิดพลาดอยู่ในทีมอย่าไม่พูดไม่ว่าไม่ด่ากันในทีมนะครับเวลาเล่นนะครับจะทำให้เกิดความไม่ ทำแตกแยกไม่มีความสามัคคีก็จะทำให้ทีมพ่ายแพ้ได้นะครับเพื่อนพลาดเราต้องให้กำลังใจเพื่อนไม่เป็นไรเอาใหม่ นะครับ 4สร้างความมีระเบียบวินัยและสร้างความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย 5ฝึกการเป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออกและมีความเป็นผู้นำนะครับสร้างสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนกับบุคคลอื่น และทำให้เกิดความสามัคคีในกลุ่ม 7ส่งเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดีเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น 8เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้ห่างไกลจากสารเสพติดหรืออบายมุขต่างๆนะครับ หลักการเล่นกีฬามีดังนี้นะครับเลือกเล่นกีฬาที่ มีวิธีเล่นและเหมาะสมกับตัวเองนะครับกับวัยของตัวเอง 2สถานที่เล่นต้องมีความเหมาะสมกับชนิดของกีฬานะครับ ไม่เล่นกีฬาในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายเช่นใกล้ถนนใกล้บ่อน้ำ 3. อบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อก่อนเล่นกีฬาทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งต้องอบอุ่นร่างกายหรือว่า warm up ก่อนนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อพร้อมที่จะทำงานนะครับ 4. เล่นกีฬาในช่วงเวลาที่เหมาะสมและไม่เล่นขณะที่ร่างกายเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บนะครับ เล่นให้เป็นเวลานะครับ ไม่ใช่เล่นกลางเที่ยงไม่ได้ 5. ไม่เล่นกีฬาหักโหมจนเกินไปควรใช้เวลาระยะเวลาในการเล่นที่เหมาะสม 6. ปฏิบัติตามกฎกติกาเล่นกีฬาอย่างเคร่งครัด 7. มีน้ำใจนักกีฬานะครับเมื่อชนะต้องไม่เยาะเย้ยผู้แพ้นะครับ และเมื่อแพ้ต้องไม่แสดงความโกรธเมื่อมีการกระทบกระทั่งกันต้องรู้จักให้อภัยกันนะครับในสนาม ก็เรื่องมีน้ำใจนักกีฬา 8. ไม่เล่นกีฬาที่โลดโผนซึ่งอาจจะนำสู่อุบัติเหตุ ไม่ใช้ความรุนแรงในการเล่นนะครับ 9. เมื่อเล่นกีฬาเสร็จควรช่วยกันเก็บ ดูแลรักษาอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับพวกเราเล่นเสร็จส่วนมากจะ ไม่ค่อยเก็บกันนะครับลูกบอลนี่หายไปหมดแล้ว นะเล่นเสร็จต้องเก็บนะครับรักษาระเบียบวินัยไว้นะครับ ก็สรุปนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเล่นกีฬาทุกประเภทขอให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะครับทำให้สุขภาพดี แต่ต้องรู้จักเลือกเล่นให้เหมาะสมกับวัยด้วยนะครับ สภาพร่างกาย ที่ตนสามารถเล่นได้นะครับเรามาดูนะครับกิจกรรมนะครับ หน้าที่160 161นะครับนักเรียน ก็ขอชื่นชมนะครับ นักเรียนชั้นป .4 นะครับ ส่งครบกับ 100% เลยนะครับแบบฝึกที่ครูให้มานะครับมันก็มีอยู่คนเดียวนะครับ ก็รู้ตัวนะครับนักเรียนทำส่งครูมาด้วยนะครับ ครูจะได้ให้คะแนนนะครับ เอามาดูนะครับหน้า160นะครับข้อที่1กีฬาแชร์บอลเป็นกีฬาพื้นฐานของกีฬาชนิดใดเมื่อกี้ก็บอกไว้แล้วนะครับ ข้อ2นะครับตอบบาสเกตบอลนะครับ ข้อ2ทักษะในข้อใดมีความสำคัญในการเล่นกีฬาแชร์บอลมากที่สุด ข้อตอบข้อ1นะครับความคล่องแคล่วว่องไวนะครับทำให้หลบหลีกและป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ครอบครองลูกได้นะครับ ข้อ2ตอบข้อ1นะครับต่อไปข้อ3การเล่นกีฬาควรยึดหลักในข้อใดนะครับ ตอบ3นะครับมีน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นสิ่งจำเป็นในการเล่นกีฬานะครับ ข้อที่4นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเพื่อให้เล่นกีฬาเก่ง เล่นกีฬาเก่งต้องฝึกฝนนะครับต่อข้อ3นะฝึกฝนก็เล่นกีฬาที่ชอบเป็นประจำ ฝึกฝนและเชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครู ที่สำคัญนะครับ ไม่ ให้ห่างไกลยาเสพติด นะให้ห่างไกลยาเสพติด ซ้อมเสร็จ ไม่ใช่ซ้อมเสร็จก็เราไปดูดบุหรี่แบบพวกนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้อะไรนะครับมีแต่ให้โทษกับร่างกายนะครับ ข้อที่5ผู้ยิงประตูในกีฬาแชร์บอลควรมีคุณสมบัติเด่นในข้อใด จริงๆก็ทุกข้อเป็นคุณสมบัตินะแต่ที่เด่นๆคือข้อ3นะครับความแม่นยำนะครับถ้ายิงไม่เข้าก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ต้องมีความแม่นยำ ข้อที่6นะครับ หน้าที่161ถ้าต้องการเป็นผู้ทำคะแนนในการเล่นกีฬาแชร์บอลควร พัฒนาทักษะในข้อใด ถ้าต้องการให้คะแนนก็ได้คะแนนก็การยิงประตูนะครับข้อ1นะครับต่อข้อ1ข้อที่7นะครับข้อใดเป็นประโยชน์ของการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเป็นประจำนะครับ ประโยชน์ ก็ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเป็นประจำทำให้สุขภาพจิต และสุขภาพที่ดี ทำให้มีสุขภาพจิตและสุขภาพที่ดีนะไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับต่อข้อ4นะครับข้อ7ข้อที่8นะครับข้อใดเป็นการทำผิดกติกาการเล่นกีฬาแชร์บอล ข้อ1ถือลูกบอลไว้ในมือ3วินาที3วินาทีคือต้องไม่เกิน3วินาทีนะครับถ้าเกิน3วินาที ข้อ2ปัดลูกบอลในมือฝ่ายตรงข้ามตัวนี้แหละผิดนะครับเพื่อนถือในมือเราอย่าไปปัดนะครับ ข้อที่9กีฬาแชร์บอลมีจำนวนผู้เล่นในสนามกี่คน ตอบ4นะครับ7คนนะครับกีฬาแชร์บอลนี้ ในเวลาส่งรายชื่อในต้องส่งไปฝ่ายละ12คนนะครับ ลงในสนาม7สำรอง5นะครับ แล้วข้อ10การเล่นกีฬาควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เกิด ให้ว่าการเล่นราบรื่นหรือว่าสนุกเนี่ยต้อง ตอบข้อ2ครับปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ทำนอกกติกานะครับก็จบนะครับสำหรับเนื้อหาใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็ นักเรียน ฟังคลิปครูจบดูคลิปครูจบทำเสร็จก็ส่งเลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์